ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเรียนกันต่อในหัวข้อการคำนวณ วงจรไฟฟ้าโดยใช้ทฤษฎีของนอร์ตันนะครับ ซึ่งทฤษฎีของนอร์ตันเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่านะครับในวงจรไฟฟ้าใดๆสามารถยุบหรือ รวมวงจรให้อยู่ในรูปของแหล่งจ่ายไฟฟ้า1ตัว ต่อขนานกับตัวต้านทาน1ตัวนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้จะเรียกว่าวงจรสมมูลของ นอร์ตันนะครับ ซึ่งโดยจะเขียนได้ว่ากระแสของนอร์ตันเนี่ยนะครับจะเขียนได้ว่า IN นะครับส่วนความต้านทานของนอร์ตันเนี่ยจะเขียนได้ว่า RN นะครับซึ่งตัว N เนี่ยก็จะแทนความหมายของนอร์ตันนะครับ ซึ่งวิธีการคำนวณยังไงนั้นเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับตัวอย่างเนี่ยให้คำนวณ หานะครับกระแสที่ไหลผ่าน ตัวต้านทาน RL นะครับก็คือซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ นะครับให้คำนวณหาค่าของ กระแสที่ไหลผ่าน RL นะครับ วิธีแรกนะครับก็คือขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะต้อง ปลดโหลดที่เป็น RL เนี่ยออกนะครับเอา RL ออกก่อน จากนั้นเราค่อยลัดวงจร AB ซ้ายเนี่ยนะครับ เราก็ทำการ ตัด เจ้าตัว RL เนี่ยออกนะครับก็จะได้เป็นวงจรฝั่งด้านขวาฝั่งนี้นะครับเป็นการ ช็อตวงจรนะครับหรือว่าปลดวงจรออกนั่นเองนะครับ จากนั้น ให้เราสังเกตดูนะครับสังเกตดูว่าเมื่อเราปลดวงจรออกแล้วนะครับ ความต้านทานทั้ง3ตัวเนี่ย ของลักษณะใดนะครับ ถ้าเกิดเราจะเขียน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับจากตัวข้างบนนะครับ ก็คือ R1 เนี่ยจะต่ออยู่ในลักษณะ เหมือนกับอนุกรมนะครับเหมือนกับอนุกรมกับอยู่กับ R3 ถ้าเกิดนักเรียน มองไม่ออกนะครับก็คือจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นขนานอยู่กับ R2 ในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ A กับ B ก็คือจุดนี้ ครับจากนั้นก็ ต่อมาหากับแรงจ่ายเลยครับ R1 อนุกรมสัญลักษณ์ของอนุกรมก็คือเครื่องหมายบวกนะครับบวกกับ อะไรบวกกับ R2 ขนานอยู่กับ R3 นะครับอันนี้คือ ในส่วนของ RT หรือว่าความต้านทานรวม จากนั้นจาก กฎของโอห์มหรือว่าการอนุกรมแล้วก็ขนานของวงจรไฟฟ้าแบบ เบื้องต้นเลยนะครับก็คือ เมื่อกี้นี้ก็คือ RT จะเท่ากับ R1 บวก บวก R3 ก็แทนค่าเข้าไป R1 ก็คือ30บวกกับ20คูณกับ10ทั้งหมดหารด้วย20บวก10เราก็ทำการกดเครื่องคิดเลขเลยครับ ทำการกดเครื่องคิดเลขเลย ก็จะได้เป็น30บวก กดเครื่องคิดเลขมานะครับก็จะได้อยู่ที่ 36.6666 ยาวไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็เขียนเข้าไป 36.6 ตัวนี้ก็ผมปัดเป็น 36.67 มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับความต้านทาน นะครับ วิธีที่2เนี่ยก็คือการหาค่ากระแสไฟฟ้า สมมูลของนอร์ตันนะครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่า R ของเราเนี่ย RT ของเราเนี่ย มีค่าอยู่ที่ 36.67 โอห์มนะครับจากกฎของโอห์มนะครับจากกฎของโอห์ม สามเหลี่ยม ตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับก็คือ ข้างบน EIR นะครับ ต้องการหาค่ากระแสดังนั้นเราก็ใช้ I ครับ I จะเท่ากับตัวนี้เราหา IT ก่อนนะครับเรายังไม่ได้หา IN นะครับเราจำเป็นที่จะต้องหา IT ก่อน IT จะเท่ากับ RT ET หารด้วย RT ขอแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ ET ของผมเป็น 20 นะครับ เดี๋ยวจะไม่ตรงกับตัวอย่างก่อนหน้านี้ จากนั้นก็แทนค่าครับ20ตั้งหารด้วย 36.67 จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม ตอบที่ได้ก็จะได้อยู่ที่ 0.5454 ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็ขอปัดเลยเป็น 0.55 จากนั้นก็กระแส IT ก็จะได้ 0.55 แอมแปร์ เมื่อเราได้ IT แล้วนะครับเราได้ IT ละ ทีนี้ต่อไปเราจะไปหากระแสที่เป็นของ วงจรสมบูรณ์ของนอร์ตันบ้างนะครับ ก็คือ IN นะครับ IN น่ะเราหาได้จาก สูตรของ วงจรแบ่งกระแสนะครับก็คือ IN จะเท่ากับ IT คูณกับ R2 ส่วนด้วย R2 บวก R3 ครับก็คือ IN จะไหลอยู่ณจุดนี้ IN นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป จะเท่ากับก็คือ IT ของเราคือ 0.55 คูณกับ ในวงเล็บนะครับก็คือ R2 เนี่ยเป็น 20 ส่วนข้างล่างก็จะเป็น 20 บวกกับ 10 จากนั้นเหมือนเดิมครับก็กดเครื่องคิดเลข ได้เป็น 0.55 คูณกับ 20 เท่ากับ 0.36 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ งั้นก็ขอปัดเป็น 0.37 แอมแปร์ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้กระแส ไฟฟ้าสมมูลของนอร์ตันนะครับซึ่งจะไหลอยู่ที่ ไหลตรงจุดสีน้ำเงินน้ำเงินนี้นะครับก็คือจะไหลอยู่ที่ 0.37 แอมแปร์นะครับส่วนกระแส IT เนี่ย มันจะไหลอยู่ที่ 0.55 แอมแปร์ครับจากนั้นก็มีการ แบ่งกระแสกันเกิดขึ้นครับ นี้หลังจาก ขั้นตอนที่2แล้วนะครับเราก็ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จำเป็นที่จะ ต้องหาต่อนะครับก็คือวิธีการก็คือหาค่าความต้านทาน ของ Rn นะครับหรือว่าหาค่าความต้านทานของนอร์ตันเนี่ยต่อนะครับ โดยที่ เปิดจุด AB นะครับที่เราลัดวงจรเนี่ย เปิดออกครับ จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราต่อกันติดกันเนี่ยเราเปิดออกครับ ณจุดเนี้ย เรามีการเปิดออก พอเรา เปิดวงจรออกเขาบอกว่าปลดแรงจ่ายแรงดันออกนะครับก็คือจุดเนี้ย ปลดออก ปลดออกและทำการ ช็อตวงจรด้วยนะครับ นี่คือขั้นตอนที่3พอเรา ปลดวงจร AB ออกนะครับแล้วก็ปลดแรงจ่ายออกนะครับทีนี้ เราจะหาค่า Rn บ้าง เราจะหา Rn ตรงนี้นะครับคือ Rn ไม่ใช่ RL นะครับ ตัวนี้คือ Rn พอจุดนี้เป็น Rn บ้าง จุดนี้นะครับคือ Rn ทีนี้ให้เรามองใหม่นะครับ เรา มองดู ตัวต้านทานที่ต่อกันอยู่ในวงจรนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า R1 กับ R2 เนี่ย มีการต่อแบบ ขนาน นะครับต่อแบบขนาน จากนั้น2ตัวนี้ทำแล้ว ต่อแบบขนาน นะครับพอ2ตัวนี้ต่อขนานกันแล้ว มาอนุกรมกันกับ ความต้านทาน ตัวที่3ครับก็คือถ้าเกิดเราจะเขียนสมการหา Rn เนี่ยเราก็จะได้ว่า Rn จะเท่ากับ2ตัวนี้ครับ R1 กับ R2 เนี่ยต่อแบบขนานกันก็คือ R1 ขนานกับ R2 แล้วมาอนุกรมกับ R3 นี่คือ สมการในการคำนวณหาค่า ความต้านทาน สมมูลนอร์ตันนะครับก็คือ2ตัวเนี้ยเขาต่อแบบ ขนานกัน R1 กับ R2 ต่อขนานกันนะครับจากนั้นมาบวกกับ R3 ก็คือต่ออนุกรมกันทีนี้ สูตรก็เหมือนเดิมครับ ถ้าต่อขนานกันก็คือ R1 คูณกับ R2 หารด้วย R1 บวก R2 จากนั้น บวกกับ R3 เมื่อเราได้สูตรนี้มาแล้วนะครับว่า Rn คำนวณหาได้จาก สูตรนี้นะครับจากนั้นเราก็ไปแทนค่าปกติ Rn จะเท่ากับ R1 ก็คือ30คูณกับ20หารด้วย30บวก20ทั้งหมดไปบวกกับ10โอห์ม กดเครื่องคิดเลขครับ ก็จะได้เป็น30กับ10ด้วย30บวก20ก็ไปบวกกับ10คำตอบที่ได้เราก็จะได้อยู่ที่22ก็จะได้22โอห์ม นี่คือขั้นตอนที่3นะครับก็คือ การหาค่าความต้านทาน สมมูลนอร์ตันนะครับ พอเราได้ค่าความต้านทานแล้วนะครับเราก็ ทำการ เขียนนะครับเขียนวงจรสมมูลนอร์ตันเนี่ย พร้อมกับใส่ ตัวต้านทาน RL นะครับเราก็เพิ่มตัวต้านทาน RL เนี่ย นะครับใส่เข้ามา ทำไม 40 โอห์มครับอาจารย์ ก็ โจทย์นะครับ โจทย์ให้มาตั้งแต่ที่แรกนะครับก็คือ ก่อนที่เราจะปลดออกนะครับ เรามีโจทย์เนี่ยเขาจะมี RL เท่ากับ 40 โอห์มมาให้นะครับแต่ขั้นตอนการ คำนวณหาของเราเนี่ยเราจำเป็นต้องปลด RL ออกก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยใส่กลับคืนตอนขั้นตอนที่4ครับขั้นตอนที่4ให้เราใส่ RL กลับไปคืนพร้อมกับ ต่อขนานกับ RN นะครับ RN ของเราเมื่อสักครู่นี้เราคำนวณได้อยู่ที่ 22 โอห์มนะครับก็ใส่ไป แล้วก็ แหล่งจ่าย กระแสนะครับตรงนี้เราเอา IN มาใส่ IN ที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่อยู่ที่ 0.37 แอมป์ ครับที่เราคำนวณได้ 0.37 แอมป์จากนั้นพอเรา เขียนรูปแบบของ วงจรสมมูลนอร์ตันเสร็จแล้วนะครับเรา สุดท้ายเราก็ได้แค่นี้นะครับได้แค่วงจรประมาณนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการหาค่าวงจรสมมูลของนอร์ตันพร้อมกับหาค่ากระแสนะครับหาค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน RL โทษทีนะครับตรงนี้ผม ลืมแก้ไขนะตรงนี้เอาออกนะครับ ก็คือกระแสจะอยู่ตรงนี้ครับกระแสที่ไหลผ่าน RL เนี่ยก็คือ IL เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ที่โจทย์ต้องการหาค่าแค่ กระแส IL นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับจากนั้นเราก็นำไปแทนค่าเหมือนเดิม IL จะเท่ากับ IN จะเท่ากับ IN คูณกับ RN บวกกับ หารนะครับหารกับ RN บวก RL จากนั้นก็แทนค่าปกติครับ IN จะเท่ากับ 0.37 คูณอยู่กับ ในวงเล็บนะครับมี 22 ก็คือ RN หารอยู่กับ 22 บวกกับ 40 จากนั้นเราก็ กดเครื่องคิดเลขคำนวณ 0.37 คูณกับ 22 หารด้วย 22 บวก 40 เท่ากับ 0.13 แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับเราก็ ตัดเอาแค่ 0.13 จากนั้นข้อนี้กระแสที่ไหลผ่าน RL ก็จะอยู่ที่ 0.13 แอมแปร์ ครับ ก็สำหรับการคำนวณหาค่ากระแสที่ไหลผ่าน RL นะครับ ก็มีวิธีการคำนวณอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามตรงไหนนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ สอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขและก็สนุก ในการเรียน วิชาวงจรไฟฟ้า สวัสดีครับ